คุณอะไรคะ
ชื่อน้องขนเพชรครับ
ทำไมเวลาพูดชื่อตัวเองต้องคิด
ชื่อขนเพชรครับ
จริงๆหนูชื่ออะไรหนูเล่าให้พี่ฟังก่อนหนูชื่ออะไร
ชื่อขนเพชรครับจริงๆครับ
บ้าจี้ไหม
ไม่จี้ครับ
บ้าจี้ไหม
ไม่จี้ครับ
ไม่จี้นะ
วันนี้อยากมาร้องเพลงกับพี่พุดเดิ้ลครับ
ร้องเองก่อน
อยากมาแสดงความสามารถ
ร้องเองก่อนมาอยากร้องเพลงอะไรคะสวัสดีมาดามแพมด้วยค่ะ
หัวใจทศกัณฐ์ครับ
ไม่เอาค่ะเพลงนี้ซ้ำมีคนร้องไปแล้วในรายการนะคะขอเป็นเพลงใหม่นะคะ
แม่นายอยากฟังเพลงอะไรครับ
ธรรมชาติโหดค่ะ
โอ้ยผมไม่ค่อยถนัดครับเพลงนี้
เอาใหม่เพลงอื่นที่หนูถนัดและที่ยังไม่ซ้ำนะ เพลงซ้ำไม่ร้องนะ
ได้ครับ ได้ครับ
โอเคว่ามาค่ะ
เริ่มเลยไหมครับ
เริ่มค่ะ
เมื่อไรหนอใจ ของเธอจะหายเรรวน ให้หญิงต้องครวญเพราะความรักคุณ ช่างรวนเร
หยุดก่อนค่ะ
ชีวิต
หยุดค่ะ พี่ขอเป็น commentator ให้กับหนูได้ไหม
ครับ ได้ครับ
ถ้าพี่พูดไปหนูจะปรับเสียงตามที่พี่บอกไหม
ปรับครับ
เพลงที่หนูร้องมาตอนนี้หนูไม่เข้าใจความหมาย
ครับ
หนูมีเพลงอื่นที่เราเข้าใจความหมายไหมคะ
นาลอง request ได้ไหมครับเพลงอะไร
หนูพูดมาเลยที่หนูร้องได้พี่พูดเป็นร้อยเพลงล้านเพลงหนูร้องไม่ได้ก็คือจบ
ได้ครับ
ค่ะ
คงฟ้า เมื่อยลา เพลงอื่นดีกว่าครับ
มันเมื่อยจริงๆ เพลงนี้หนูเข้าใจว่าหงฟ้ามันเมื่อยยังไง ร้องใหม่แต่จะหงเป็นห่านก่อนไหมถ้าหงเนี่ยหงมันสูงมากแต่ถ้าห่านเราจะสามารถร้องได้ง่ายกว่า
ครับ ครับลองดูอีกรอบครับ
ค่ะ ห่านฟ้านะเป็นห่านฟ้ามา
ห่านฟ้า
ดีขึ้น
เมื่อยลา บอกเรา
แป๊บหนึ่งค่ะ เมื่อยล้าตอนครั้งแรกมันเมื่อยจริงๆตอนนี้มันไม่ได้เมื่อยมันมีแรง
ครับ
เอาใหม่
ครับ
เปลี่ยนได้ไหม
ได้ครับ ห่านฟ้า
ไม่ ห่านก็ยากไปสำหรับหนู
เมื่อย
ห่านก็ยากไปสำหรับหนู
ครับลองเป็นเพลงอื่นไหมครับพี่พุดเดิ้ลลองเสนอหน่อยครับ
เพลงนี้ดีแล้วค่ะเปลี่ยนเป็นคำพูดว่า เฮียนะ
อะไรนะครับ
เฮียนะเมื่อยล้า
โอเคครับ
ค่ะ
เฮียนะ
อย่าขำค่ะพอหนูหลุดขำปุ๊บเนี่ย เสียงหนูมันไม่ได้ เส้นเสียงมันไม่ได้
โอเคครับ
เพลงหงฟ้าเป็นเพลงที่มีมาตรฐานสูงถ้าเราร้องไม่ถึงหงเราลองลดระดับมาเรื่อยๆเป็นห่านห่านไม่ได้เป็นเฮียเอาเฮียก่อน เฮียดีแล้วเป็นห่านต่อแล้วค่อยไปหง
ครับ ลองดูครับพี่นะ
ค่ะ
เฮียนะ เมื่อยลา บอกเรา ฮัลโหลครับ
มันยังเฮี้ยไม่สุด
เฮียด้วยกัน
แป๊บหนึ่ง
สัมพันธ์กันเหยียดเรา
หนูเฮี้ยได้ดีหนูเฮี้ยได้ดีกว่านี้ค่ะ
เฮียฟ้า
ไม่ใช่เฮี้ยฟ้าเฮี้ยนะ
โอเคครับโทษครับเอาใหม่
ค่ะ
เฮียนา เมื่อยลา บอกเรา เฮียเหมือนกันสัมพันธ์เกลียดเจ้า มาถึงนี่มันเฮียที่เรา
ดีมาก
ครับ
ค่ะ รู้สึกดีขึ้นไหมคะ
รู้สึกดีครับผมชอบพี่นะว่าผมติดตามทุกวันทุกวันเลยครับผมรู้ทันพี่นาหมดเวลาพี่ใครโทรมาปรึกษานี่คือผมจะจำสคริปต์ได้หมดเลยครับ เหมือนของคนคันไตยีครับผมชอบมากที่เขาโทรมาพูดว่าอมกลวยแล้วพี่บอกว่าให้ใช้ว่าใช้ปากบนครอบปากล่างแล้วดูดลงหัวในเกิดความเสียวครับ
อ่ะ ขออีกรอบหนึ่งคราวนี้หนูร้องเฮี้ยดีละขอเป็นห่าน ห่านดิน
โอเคครับ
ห่านดินนะ พุดเดิ้ลเธอจะไฟไหม
แต่แล้วไม่ครับหารอะไรครับ
เธอจะไฟไหม เธอไฟได้เดี๋ยวหนูห่านดินก่อน
ได้ครับ ห่านดิน เมื่อยลา บอกเรา หานกัน
ห่านค่ะไม่ใช่ห่านห่านค่ะ
สัมพันธ์ อะไรนะครับ
หนูร้องคำว่าห่านห่านค่ะ
โอเคครับ ห่านฟ้าโอ้โทษครับ ห่านดิน
ห่านดินค่ะ เอาใหม่ ร้องตามพี่นะห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุง
โอ้แล้วจะคีย์ยังไงนะครับพี่โอเคลองดูครับ
คีย์เดิมค่ะ คีย์เดิมแต่ร้องเป็นห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุง
หานดินกินหญ้าหานฟ้า
หนูจะได้ไปหงฟ้าต่อไปไงคราวนี้พอหนูเป็นหงฟ้าพี่จะให้หนู
หานดินกินหญ้า
battle กับพุดเดิ้ลแล้วนะ
ได้ครับหาดินกินหญ้าหานฟ้ากินยุง
ค่ะ กินยุง
ห่านดิน กินหญ้า ห่านฟ้า กินยุง
ทำไมกินยุงมันกินง่ายจังเลยอะ inner ไม่ได้
เอาไปเอาไปครับ
แต่หนูดีแล้วล่ะ คราวนี้ให้ร้องหงฟ้า
ครับ
คนละท่อนนะเดี๋ยวพอหงฟ้า
ครับ
เมื่อยล้าบอกเราแล้วก็พุดเดิ้ลร้องหงฟ้าเมื่อยล้าบอกเราต่อ
โอเคครับ <coughs> เริ่มเลยไหมครับ
ค่ะ
<coughs> หงฟ้า เมื่อยลา บอกเรา
หยุดพุดเดิ้ลค่ะ
หงฟ้า ไม่ ลา บอกเรา